สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติวันนี้กับผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิยบุตร วานิชพงษ์พันธ์พี่หลุยหลักสูตร เอส เอ็ม แอล สาม รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ รายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 ประเด็นสนทนาในวันนี้การแถลงผลงานทางวิชาการไฮไลท์สำคัญของหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่สามเป็นอย่างไร การแถลงผลงานวิชาการมีความสำคัญอย่างไรแถลงผลให้ใครฟังนะครับและต้องการสื่ออะไร ในวันนี้ครับ รายการคิดเพื่อชาติได้รับเกียรติจากพลโทนพดล มังคละทน ผู้ช่วยผู้อำนวยการหลักสูตรฝ่ายวิชาการ หลักสูตร เอส เอ็ม แอล ขอต้อนรับท่านสู่รายการคิดเพื่อชาติสวัสดีครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์นพดลครับการแถลงผลผลงานวิชาการมีความสำคัญอย่างไรบ้างกับ หลักสูตร เอส เอ็ม แอล นี้ครับ
ครับ ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณรายการคิดเพื่อชาตินะครับของ TNN2 แล้วก็สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับที่ได้ ดำเนินการโครงการนี้มา หลายปีแล้วนะครับเป็นประโยชน์มากแล้วก็ ท่านผู้ดำเนินรายการท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิยบุตร วานิชพงษ์พันธ์นะครับวันนี้ ที่เป็นประธานฝ่ายวิชาการของ หลักสูตรสวบมส เอส เอ็ม แอล สาม ด้วยนะครับ แล้วก็ท่าน ประธานรุ่นพลเรือโทชลทิศนาวานุเคราะห์นะครับซึ่ง ท่านให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็ผลักดันให้กรรมการรุ่นได้ดำเนินการเรื่องงานแถลงผลงานทางวิชาการเนี่ย โดยให้ถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญซึ่งจริงๆแล้วหลักสูตรก็ถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ต้องกล่าวถึงเลยก็คือคุณวิรุณรัตนปริคนนะครับซึ่งเป็นนักศึกษารุ่นนี้ด้วย นะครับเป็นผู้ประสานงานโครงการที่ถือว่าทำให้ หลายๆอย่างเกิดความสะดวกสบายในการสื่อต่อสังคมของเรานะครับ วันนี้อย่างที่ได้คุยกันก็คือผมจะพูดในสามประเด็นหลักๆนะฮะ ประเด็นแรกก็คือการแถลงผลงานทางวิชาการเนี่ย ทำไปเพื่ออะไรนะครับอันนี้ก็ก็จะถือว่าเป็นเป็นตอนที่หนึ่ง ตอนที่สองเราก็จะพูดถึงเรื่องต้องการสื่ออะไร ให้กับสังคม นะครับ ได้ฟังไม่ว่าเฉพาะในส่วนของเรื่องวิชาการเท่านั้นแต่ว่าหมายถึงว่า ภาคประชาสังคมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนประชาชนทั้งหลายนะครับในประเทศไทยเรา ว่าหลักสูตรนี้เนี่ยต้องการสื่ออะไรให้สังคมได้รับทราบและก็ตอนที่สามก็จะเป็นเรื่องของ สาระสำคัญนะครับสาระสำคัญว่า ในปีนี้เนี่ย เราได้ ลงในรายละเอียดของงานของเราเนี่ยเรื่องอะไรบ้างซึ่งจะมีในสไลด์ที่ผมได้เตรียมเอาไว้นะครับแล้วก็สุดท้ายผมก็อยากจะสรุปถึงเรื่องธีม นะฮะจากการที่ได้ไล่มาตามลำดับเนี่ยมาถึงตอนท้ายสุดเนี่ย ก็จะเห็นว่า มันมีอะไรบ้างที่สำคัญที่ขอเรียกว่าเป็นธีมก็คือเป็นอรรถบทของเรื่องราวทั้งหมดนะครับนะฮะ งั้นก็ขอพูดเรื่องแถลงเพื่ออะไรก่อนนะครับ จริงๆแล้วหลักสูตร การบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะครับ เป็นหลักสูตรที่ต้องการที่จะอัปเดตความคิด สถานการณ์โลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปให้กับศิษย์เก่าวปอ นะครับหรือศิษย์เก่ามสซึ่งถือว่าเป็นศิษย์เก่าของ เป็นเป็นสมาชิกของสมาคมวิไลป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ก็ได้ดำเนินการมา หลายปี นะครับถ้าไล่มาก็ตั้งแต่มศหนึ่งถึงมศสิบตั้งแต่สมัย ยังไม่เปลี่ยนมาเป็น เอส เอ็ม แอล แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น เอส เอ็ม แอล ตั้งแต่รุ่นหนึ่งมารุ่นสองเราก็มีการแถลงผลงานแต่ว่าการแถลงผลงานในรุ่นนี้ค่อนข้างจะจัดให้ มีความหลากหลายแล้วก็เปิดกว้างนิดหนึ่งแต่ก่อนนี้เป็นเรื่องการจัดภายใน
ครับ
นะครับจัดภายในหลักสูตรเองซึ่งก็ถือว่าก็ได้ประโยชน์ในกลุ่มของผู้ที่เข้ามารับการอบรม แต่ปีนี้เนี่ยเราเน้นของการกระจายองค์ความรู้ ซึ่งถือว่าหลักสูตรนี้จะเป็นแพลตฟอร์มอันหนึ่ง ในการสื่อกับสาธารณะ Public ว่า ขณะนี้เรื่องความมั่นคงของชาติที่เราพูดถึงเรื่องความมั่นคงองค์รวมก็ดีเรื่องการขับเคลื่อนประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนก็ดีมันเป็นอย่างไร หลักสูตรนี้ก็จะเป็นสื่ออันหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นความรู้ที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ย ก็จะนำมาออกมาสู่แพลตฟอร์มตัวนี้ กระจายกันในหมู่พวกเรากันเองด้วยแล้วก็ไปสู่สังคมภายนอกด้วย ซึ่งเราก็จะทำผ่านทางเว็บไซต์ของปีนี้เพราะฉะนั้นก็จะ ให้มีการเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ เป็นเป็นลักษณะ open สำหรับสมาชิกก่อนหรือผู้ที่เข้ามาเป็นสมาชิกนะครับนะ ส่วนที่สองที่สำคัญมากๆเลยก็คือหลักสูตรนี้ต้องการสร้างนักคิด ในเชิงความมั่นคงองค์รวมและก็เชิงยุทธศาสตร์นะครับ คือผู้บริหารระดับสูงเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ย จะต้องเข้าใจสถานการณ์บริบทโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เราก็จะเห็นโดยประจักษ์อยู่แล้วว่าในปีนี้สองพันห้าร้อยสิบห้าที่เราเข้ามาศึกษากันเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยมันเร็วมากแล้วมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะซึ่งซึ่งซึ่งผมจะเล่าต่อไป เพราะฉะนั้นผู้บริหารระดับสูงนี้ต้อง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 คิด ต้องเข้าใจสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ต้องมีหลักคิด ที่ ทันกับเหตุการณ์ต้องมีวิธีคิดที่ถูกต้อง thinking system ต้องถูกต้อง principle of thinking ก็ต้องถูกต้องด้วย
ครับ
นะครับไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะเข้าใจบริบทโลกและปรับตัว ไปสู่อนาคตไม่ได้อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องที่สามที่ที่ที่ขาดไม่ได้เลยที่ผมพูดมาแล้วก็คือว่า ความรู้ในปัจจุบันมันต้องไปสู่สังคม สังคมที่จะอยู่รอดในอนาคตเนี่ยผมมองว่า ต้องเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ปรับตัวต่อเนื่องนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมงานของของของปีนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปว่าแถลงเพื่ออะไรโดยสรุปก็คือ เพื่อให้ พวกเราได้แสดงออก เป็นการสะท้อนภาพว่าในการเข้ามาศึกษาในหนึ่งปีเนี่ยเราได้มองเห็นโลกอย่างไรนะครับสำหรับ เอส เอล สาม ของเราเนี่ยนะครับ เราได้สะท้อนผ่านผลงานทางด้านความมั่นคงองค์รวมอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะจะเป็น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 สิ่งที่ เป็นประโยชน์
ครับ
อย่างมากกับกับกับงานของของพวกเราและก็ถือว่า นี่เป็นการวัดผลสัมฤทธิ์ด้วยนะครับ ของพวกเราของนักศึกษาเองว่าได้ผลิตผลงานออกมาเป็นไปตามมาตรฐานที่ทางหลักสูตรกำหนด และก็สามารถที่จะสื่อออกไปสู่สังคมได้นะครับ ทีนี้ เรา ก็จะเห็นภาพ ว่าตามตามที่ผมนำเสนอในสไลด์นะฮะถ้าดูก็จะเห็นว่าเราเน้นที่เป็นศูนย์กลางของของ หลักสูตรเลยเนี่ยที่นักศึกษาเข้ามาแล้วก็ ฝึกฝนในทำความเข้าใจหลักการต่างๆเนี่ย ก็จะเห็นว่าความมั่นคงของชาติองค์รวมอยู่ตรงกลาง นะครับเป็นวงกลม Comprehensive National Security เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นแท่งใครแท่งมัน ซึ่งในยุค นี้ได้ต้องปรับเปลี่ยนละ เพราะฉะนั้นห้าเหลี่ยมที่อยู่รอบมันเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องความมั่นคงที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องที่ หลักสูตรเรากำหนดขึ้นมาอันนี้ก็เป็นภาพ discipline กว้างๆของการศึกษาความมั่นคง นะครับ Security Security Studies ปัจจุบันเนี่ยก็แบ่งเป็นห้ากลุ่มใหญ่ๆในลักษณะนี้แหละนะครับก็คือการเมืองในประเทศการเมืองระหว่างประเทศนะครับด้านเศรษฐกิจนะครับ ด้าน เทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับ ด้านการทหารและการป้องกันประเทศและก็ด้านสังคมจิตวิทยาเพราะนั้นก็จะเห็นว่ากรอบที่มันอยู่รอบความมั่นคงของประเทศที่เป็นองค์รวมเนี่ยมันคือตัวนี้ ทีนี้หลักสูตรเราเนี่ยจัดสี่โมดูลหลักๆนะพี่หลุยท่านอาจารย์ประธานฝ่ายวิทยาการก็คงจะทราบดี ว่าเรามีสี่โมดูลสี่โมดูลนี้เหมือนกับมันไม่เปลี่ยนแต่ว่าจริงๆเนี่ย เราเชิญผู้บรรยายที่มีศักยภาพในแต่ละปีเนี่ยมาอัปเดตตลอดนะครับตั้งแต่โมดูลเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ และพลังอำนาจแห่งชาติโมดูลเรื่องความมั่นคงแห่งชาติอย่างยั่งยืน ผู้นำระดับยุทธศาสตร์และก็ประเด็นความมั่นคงร่วมสมัยเราจะเห็นว่ากรอบที่มันรอบอยู่เนี่ยเป็นเป็นเป็นสี่เหลี่ยม ที่ชี้ชี้ให้เห็นว่านี่นี่คือสิ่งที่เราศึกษา เป็นหลัก แต่ที่สำคัญก็คือ กลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มวิชาที่ห้านะ โมดูลที่ห้าก็คือเป็นเรื่องเหตุการณ์ในปัจจุบันที่มันมีผลกระทบ ต่อสังคม อย่างมีนัยยะสำคัญ ซึ่งหลักสูตรเราเนี่ยก็จัดการบรรยายให้เวลากับในส่วนกลุ่มวิชาพิเศษนี่ ค่อนข้างมากที่สุดเลยนะครับมีการถกแถลงสัมมนา มีการจัดทำการดูงานพื้นที่การดูงานต่างประเทศเพื่อเห็นความเป็นไปของตัวนี้นำมาถกแถลงกัน ใช้เวลากับตรงนี้เนี่ยประมาณเกือบเกือบยี่สิบชั่วโมง ของการบรรยายนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ทางหลักสูตรให้ความสำคัญมากนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่า แล้วอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นผมพยายามจะไล่ไปตามลำดับว่าขณะนี้ นะครับแถลงเพื่ออะไรคงพอจะทราบแล้วนะครับต้องการจะสะท้อนตรงนั้นแล้วต้องการสื่ออะไร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หลักสูตรของเราเข้ามาศึกษาร่วมกัน หก เดือนเนี่ยนะครับสามสิบกว่า ชั่วโมงของสามสิบกว่าวัน ที่พวกเรามาใช้ชีวิตร่วมกันในหลักสูตรเนี่ยมีอะไรบ้างเกิดขึ้นในโลกใบนี้ ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า อันนั้นถือว่าเป็นแบ็กดรอปที่สำคัญ ของของการขับเคลื่อนแนวคิด นโยบายต่างๆที่พวกเราจะเสนอต่อทาง ภาคประชาสังคมภาครัฐหรือเอกชนต่างๆที่จะมาฟังการแถลงในวันนั้น จะมีภาพที่ ชี้ให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับ อันแรกเลยก็คือ สงคราม รัสเซียยูเครนคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากเมื่อเดือนกุมภาพันธ์หกห้าตอนนี้เกิดขึ้นก่อนเลยอันนี้เรากำลังศึกษากันอยู่ นะครับโควิด สิบเก้า มาก่อนหน้านั้นละสามปี นะสงครามรัสเซียยูเครนก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะไปจบตรงไหนปัจจุบันแต่ผลกระทบเกิดขึ้นใหญ่หลวงละทั้งทางด้านเศรษฐกิจความเสียหายนะครับหลักการระหว่างประเทศอะไรต่างๆซึ่งพวกเราก็ได้ฟังได้ฟังการบรรยายสรุปมาตลอด นะครับ โควิด สิบเก้า วันนี้ดีขึ้นเปิดประเทศได้แต่มันก็มีการเปลี่ยนแปลงกลายพันธุ์ ก็ยังวางใจไม่ได้ นะครับคงต้องมีการรายงานมีการระมัดระวังตัวอยู่ตลอด เกาหลีเหนือ วันนี้เป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์ไปแล้ว นะครับขีปนาวุธที่จะ ส่งหัวรบนิวเคลียร์ไอ้ล่าสุดเนี่ยวาซองสิบสี่เนี่ยไปไกลถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ยิงไปได้ทั่วโลกอันนี้ก็เป็นเรื่องน่ากลัวมาก นะครับเป็นภัยคุกคาม ที่ทางด้านความมั่นคงระหว่างประเทศจะมองข้ามไม่ได้นะฮะ เพื่อนบ้านเราในพม่าเมียนมา ก็เหมือนกันอันนี้ก็เกิดขึ้นต้นปีตอนพวกเราเพิ่งเปิดหลักสูตรบรรยายชั่วโมงแรกจำได้ไหมก็คือเรื่องนี้ สถานการณ์ในเมียนมาและผลกระทบต่อเราปัจจุบันเนี่ยก็ยัง ก็เห็นผลกระทบอยู่ทั้งด้านผู้อพยพทั้งด้านการสู้รบชายแดนการล้ำเขตอะไรต่างก็มีบ้างนะครับปัญหาเหล่านี้อยู่ใกล้ตัวเรามากนะครับ รวมถึงเรื่องของ การแข่งขันของมหาอำนาจ ที่รุนแรงขึ้น อันนี้ก็หมายถึงจีนกับสหรัฐที่ชัดๆเลยนะครับ แล้วล่าสุดก็ มีการเยือนที่ไต้หวันซึ่งก็เป็นที่ตกอกตกใจกันว่า
ไต้หวัน ครับผม
เกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะเราเห็นว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงมันไม่แน่นอน นะมันมันเป็นอะไรที่ที่เรา เห็นว่านี่ คือสิ่งที่ที่มันมันต้องคิดนะครับแล้วก็เรื่องสำคัญอีกเรื่องก็คือเรื่อง การประชุมว่าด้วยวาระโลกร้อน นะครับที่กลาสโกว์ปีนี้ปีปีสองพันยี่สิบเอ็ดปีที่แล้ว เราก็ commit อะไรกันเยอะแยะไปหมดตั้งแต่เรื่อง carbon neutrality นะครับปีสองพันสามสิบต้องเสร็จต้องได้ ได้ไหมเราเตรียมตัวอะไรบ้างวันนี้นะครับ carbon net zero สองพันห้าสิบ สองพันเจ็ดสิบ อีกหลายสิบปีแต่ว่าถ้าไม่เริ่มต้นวันนี้ทำได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นปัญหาใหญ่ๆที่พวกเรา ได้นำเข้ามาสู่กระบวนคิดในการจัดทำผลงานที่เราจะแถลงในปีนี้ซึ่งซึ่งผมจะสรุปต่อไปว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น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 เรื่องที่ สำคัญมากแล้วที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าระบบโลกในปัจจุบันเนี่ย international system เนี่ย ที่มี ยู เอ็น เป็นศูนย์กลางเนี่ยมันเริ่ม มีคำถามสำคัญสำคัญว่ามันทำงานได้แค่ไหน นะครับมันทำไม่ได้ตามบทบาทที่กฎบัตรเขากำหนด ไว้ใช่หรือไม่ ในกรณีอย่างเนี้ยอย่างปัญหาของรัสเซียยูเครนปัญหาของมหาอำนาจซึ่งเป็นประเทศ สมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยถ้าเกี่ยวกับ พี ไฟว์ เมื่อไหร่แล้วเนี่ย เป็นเรื่องที่ ยู เอ็น นี่ขยับไปไหนไม่ได้เลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นคำถามใหญ่ๆว่าในยุคของพวกเราเนี่ย มันต้องเผชิญกับปัญหาหลายๆเรื่องที่คาราคาซังกันแบบนี้ เป็นไดเลม่าละ
ครับ
นะครับ สุดท้ายที่น่าเป็นห่วงมากก็คือเรื่อง ภาวะเศรษฐกิจโลกในขณะนี้ อันนี้ก็วางใจไม่ได้นะครับ การเริ่มเข้าสู่ภาวะถดถอย ที่เป็นผลมาจากโควิด สิบเก้า มา สองถึงสาม ปีการค้าการ sanction trade war ระหว่างมหาอำนาจใหญ่ๆทางเศรษฐกิจ มันทำให้โลกใบนี้นี่ เริ่มส่อแววว่าจะเข้าสู่ภาวะ ป่วยยาวนะฮะ นะกำลังจะฟื้นเดี๋ยวกำลังจะฟื้นเดี๋ยวจะมีนั่นเข้ามาอีกมีนี่เข้ามาอีก
ครับมีโรคแทรก
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่พวกเรา วางใจไม่ได้นะครับ
ครับ
เนี่ย คือตรงนี้นี่คือเหตุการณ์ที่อาจารย์พยายาม นำผู้บรรยายมาให้พวกเราได้ ฟังกันสามสิบกว่าครั้งเนี่ยนะครับ ทีนี้เราต้องการสื่ออะไร ในขณะนี้ จากเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ย ก็ได้แตะๆไปบ้างนิดหน่อยแต่ที่สำคัญที่ต้องไม่ลืมเลยก็คือว่า หลักสูตรเรานี่กำลังจะบอกว่า ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยโลกของเราใบนี้เนี่ยนะครับมันมันเต็มไปด้วยความเปราะบางซับซ้อนอ่อนไหวไม่แน่นอน
ครับ
หรือที่เราเรียกกันว่าวูค่า
ครับ
นะ นี่มันเริ่มมี อะไรหลายอย่างที่ที่ที่ซีเรียสแล้วนะแต่ก่อนก็ฟังฟังไปเหมือนกับไม่ก็ไม่เห็นมีอะไร แต่วันนี้มันคาดการณ์อะไรลำบากมากจริงๆมันเปราะบางจริงๆถ้าเราไม่ป้องกันตัวเองไม่เตรียมพร้อม ไม่คิดว่าวันรุ่งขึ้นก็จะเหมือน วันนี้ มันคิดอย่างเดิมไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วแม้กระทั่งคนที่เตรียมตัวดีที่สุด ก็อาจจะเอาตัว ตัวไม่รอดนะในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนาทีใดน้ำท่วมเกาหลีวันนี้ ในเมืองหลวงไม่เคยเกิดขึ้นในรอบแปดสิบปีอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เป็นต้นนะครับซึ่งซึ่ง เราได้พูดเสมอว่านี่นี่คือสิ่งที่จะต้องซีเรียสกับการเดินหน้าเข้าไปสู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
นะต้องพร้อมขนาดคนพร้อมยังอาจจะไม่รอดเพราะนั้นเราต้องพร้อมยังไงอันนี้นะครับนะผมกำลังจะบอกว่าต้องเฝ้าระวังตลอดนะครับ กระพริบตาไม่ได้ทุกคนต้องพึ่งตัวเองให้ได้ต้องอยู่รอด นะครับต้องฟื้นตัวเร็ว นะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ที่สำคัญต้องมีจินตนาการ นะแต่ก่อนเราบอกคิดนอกกรอบ วันนี้ผมเสนอว่า มันต้องคิดแบบไม่มีกรอบได้ นะครับหมายความว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นกรอบนี่มันเป็นเพียง illusion ละ เราต้องเตรียมว่าถ้าพวกเราจะต้องอยู่รอดเนี่ยมันจะต้องทำอะไรบ้างนะ นี่เป็นข้อแรก แล้วแล้วที่สำคัญเลยที่ผม พูด ทุกครั้งที่พูดเรื่องความมั่นคงเนี่ย คือมันเป็นเรื่องขององค์รวมละ นะครับแยกส่วนไม่ได้ละ แก้ปัญหาของไงของมันไม่ได้แล้ว นะครับระบบเรามันซับซ้อนมันเป็นทั้งองค์รวมและซับซ้อน complex and comprehensive อันนี้เข้าใจแล้วก็พูดกันมาตลอดในการบรรยายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าการที่จะมีคำตอบให้กับปัญหาเนี่ย เป็นเรื่องน่าสงสัยละ มันมีคำตอบที่ถูกต้องไหมคำตอบตามตำรา
ครับ
เริ่มสงสัยละ ผมไม่เคยเห็นใครกล้ายืนยัน วันนี้เลยเสนอว่าทุกคนนี่แหละ ในห้าแท่งของเราเนี่ย ต้องมาทาบทับกันในการทำงานในการคิดคำตอบนะ มันอาจจะไม่คำตอบที่ดีที่สุดแต่เป็นคำตอบที่มันไปได้
ครับ
ที่ทุกคน เข้าใจร่วมกันเดินหน้าร่วมกันได้มันต้องไม่มีการ หลุดออกไปจากกระบวนคิดอันนี้
ครับ
นะครับอันอันนี้ต้องต้อง ต้องถือเป็น guideline ที่สำคัญนะครับเราอาจจะต้อง ยอมเสียสละผลประโยชน์ ส่วนตนของเราเพื่อความอยู่รอดของส่วนรวมหรือไม่ เพราะอะไรเพราะเราอยู่รอดคนเดียวได้ไหม
ไม่ได้
บริษัทใหญ่ๆ
ครับ
จะอยู่รอดคนเดียวได้ไหม มันล้ม มันก็ล้มหมด
ครับ
อันนี้อันนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าองค์รวม แล้วมันเกี่ยวพันกันมัน connected connectedness เนี่ยสำคัญมากเชื่อมโยงกันหมด นะที่เราพูดกันว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว
ครับ
นะครับ butterfly effect อันนี้เป็นสิ่งที่เราเราเราต้องคิดแล้ว ทิ้งไม่ได้ก็ก็ คงจะทราบว่าหลักสูตรเราก็เน้นเรื่องนี้มาตลอดนะครับก็ถือว่าสำคัญมาก
ครับ
นะแล้วโลกในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยต้องเป็นโลกที่เราต้องคิดอย่างเป็นระบบ ต้องมองอนาคตให้ออก เพราะฉะนั้นที่เราเน้นเสมอก็คือว่าการคิดเชิงยุทธศาสตร์แบบความมั่นคงองค์รวมเป็นโมเดลการคิด เรื่องใหม่นะ
ครับ
พยายามอยากให้ทุกคนคิดเอาอนาคตมาตั้งก่อนถ้าจะรอดต้องทำอะไร เนี่ย ผมคิดว่าพวกเราถ้าย้อนกลับไปคิดว่าเราเรียนอะไรกันมาบ้างในหกเดือนเนี่ยเราจะรู้ว่าผลงานของพวกเราจะออกมาอย่างไรนะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการสื่อ นะ
ครับ
พี่หลุยมีมีอะไรจะเพิ่มตรงนี้ไหมที่ผมอาจจะพูดตกหล่นไปบ้างสิ่งที่เราต้องการสื่อในหลักสูตรเนี่ย
ครับ ก็จะเป็นภาพที่เราจะเปลี่ยนจากในเรื่องของเนื้อหาของงานเนี่ยมาให้เป็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่จะถูกนำไปใช้หรือสามารถที่จะนำไปขยายผลให้ได้
อืม
ซึ่งตัวตรงนี้ผมผมคิดว่าอยากให้ท่านอาจารย์ได้ได้ช่วยขยายความลงไปในแต่ละประเด็นของงานที่เป็นเชิงวิชาการทั้งห้ากลุ่มครับ
ครับ อันนี้แหละคือ ที่ไล่ ลากยาวมาตั้งแต่ต้นเนี่ยแถลงเพื่ออะไรต้องการสื่ออะไรเนี่ยก็มาถึงสาระสำคัญละ
ครับ
สาระสำคัญของขณะนี้เนี่ย คืออะไร อย่างที่ผมเรียนไปแล้วเราแบ่งกลุ่มการศึกษาเราเป็นห้ากลุ่ม นะเริ่มต้นเลยคือกลุ่มแรกเลยคือกลุ่มการทหารและป้องกันประเทศนะครับในปีนี้เนี่ย ปีหกห้าเนี่ย เอส เอ็ม สาม เนี่ยมองว่า เรื่องที่จะเสนอมีสองเรื่องเรื่องแรกเลยคือเรื่อง สมรรถนะของกองทัพด้านเทคโนโลยีในอนาคต นะ ผมเป็นคนดู paper นี้เองแล้วก็เห็นว่าเออ เราจะทิ้งเรื่องการเดินหน้า ในการพึ่งตัวเองด้านเทคโนโลยีไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาเริ่มวัด เขาเริ่มวัด เริ่มมองว่าถ้าเราจะต้องเดินไปสู่การ modernize ที่ยืนบนบนขาของตัวเอง นะ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่จะอยู่รอดในอนาคตเนี่ย จะต้องทำอะไรบ้างจะต้องพัฒนาคนองค์กร ที่มันเป็นบุคลากรต่างๆเป็นองค์ประกอบเนี่ย ให้มีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีเพื่อวันหนึ่งข้างหน้าสิบปียี่สิบปีเราสามารถที่จะ ยืนและ protect ตัวเองทางด้านนี้ได้อย่างไรบ้างอันนี้เป็นเป็นเรื่องแรกผมถือว่าสำคัญมากเราต้อง smart นะเราต้อง go digital ยังไง นะเรื่องที่สองเขาคือ digital transformation นี่ก็สำคัญมากเพราะเทรนด์โลกมันเป็นอย่างนั้น มันจะถูกกว่าการรบในโลกยุคใหม่เนี่ยมันมีหกโดเมนละ มี land มี air นะครับมี space มี sea มี cyber แล้วก็ information ในหกโดเมนเนี่ยมันทิ้งเรื่องพวกนี้ไม่ได้ วันนี้ขยับตรงนี้เขารู้หมดแล้ววันนี้ดาวเทียมมีอยู่รอบหมด นะ ที่เป็นสื่อในการทำงานของการป้องกันประเทศในทั้งระบบเพราะฉะนั้น มันต้องไปละ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญก็ถือว่า เราได้ถอดบทเรียนจากปีนี้เราเห็นยูเครนรัสเซียรบกัน
ครับ
สงครามเนี่ยนั้นเสียหายมากแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือว่าสงครามมัน parallel มันไปคู่ขนานกันเลยไซเบอร์ก็ไป space ก็ไป ยูเครนต้องขอทุกอย่างเพราะเขาพึ่งตัวเองไม่ได้ ก็เป็นบทเรียนเราว่าถ้าจะอยู่ไปในอนาคตนี่แม้กระทั่งความพร้อมอย่างนี้ต้องทำอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนทางด้านการทหาร มาเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการเมือง อันนี้ก็สำคัญมากวันนี้ ปีนี้เราพูดสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเราดูเรื่องความมั่นคงของระบบการเมือง การเมืองที่มันนำปัญหาความมั่นคงมาสู่ประเทศคือการเมืองแบบไหน นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆเลยถ้าประเทศไหนการเมืองไม่นิ่ง การเมืองมีปัญหาก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้ ความเชื่อมั่น ของประชาชนเองของประชาคมโลกเองต่อต่อเราก็จะเป็นปัญหาละ เรื่องที่สองที่กลุ่มการเมืองทำก็คือเรื่องการมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยอย่างสร้างสรรค์ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ต้องไม่ลืมว่าโลกปัจจุบันเนี่ยเป็นโลกของทุกคน ประเทศเราเป็นประเทศของทุกคน เราทิ้งใครไม่ได้เลยต้องไปด้วยกันมันอยู่ในระบบเดียวกันเชิงซ้อนคอนเน็กกันหมด นะครับมันไม่มีกอไก่ขอไข่ละ มันคือกอบวกขอบวกกบวกงอมันจะมันต้องไปทั้งแพลตฟอร์ม นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะมาดูกันว่าข้อเสนอมันเป็นยังไงเราเน้นการให้ข้อเสนอเชิงนโยบาย
ครับ
สองเรื่องนี้สำคัญมากเราได้คุยกันมาแล้ว ก็จะเป็นหนึ่งในการนำเสนอนะครับ สังคมจิตวิทยาได้พูดไปแล้ว วันนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเรื่องแรกที่พวก นักศึกษารุ่นนี้ทำก็คือ ผู้สูงวัยในเมือง ที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ปัญหามีเยอะแยะ นะเขาจะมีทางออกมีข้อเสนออย่างไรนี่น่าสนใจมากนะครับมีลักษณะเฉพาะอย่างไรสำหรับประเทศเรา จะเตรียมการอย่างไรนะอันนี้ก็เป็นเรื่องทั้งเชิงนโยบายและเชิงปฏิบัติ และเรื่องที่สองก็คือเรื่องการศึกษาต่อเนื่อง สังคมจิตวิทยาการศึกษาวัฒนธรรมเนี่ย วันนี้เราพูดถึงการศึกษาตลอดชีวิตนี่เป็นเรื่องที่สองที่พวกเขาทำก็ไปดูต้นแบบที่มันประสบความสำเร็จแล้วถอดออกมา ต้องจริงจังวันนี้การศึกษาในระบบเป็นเรื่องที่ต้องคิด ว่ามันพอหรือไม่พอ กับการที่เราจะอยู่รอดแล้วเดินหน้าเข้าสู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด นะครับ ต้องคิดใหม่ต้องคิดแบบไม่มีกรอบละต่อไปนี้แต่เราต้องร่วมกันคิดด้วยนะครับ กลุ่มเศรษฐกิจ วันนี้ดูสองเรื่องเรื่องแรกเลยก็คือเรื่อง ยานยนต์ในอนาคตทางเลือกมันมีอะไรเพื่อที่จะตอบปัญหาเรื่องโลกร้อน นะเรื่องพลังงานสีเขียว พลังงานสะอาดลดฟอสซิล เพื่อตอบโจทย์ว่าเราจะไป สู่ตรงนั้นได้เนี่ยมันจะต้องขับเคลื่อนด้วยอะไร
ครับ
รถยนต์เป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
เพราะว่าในโลกนี้เนี่ย โลกร้อนส่วนใหญ่ที่เป็นปัญหาของการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มาจากรถยนต์ทั้งสิ้นเลย นะครับ นอกจากโรงงานอุตสาหกรรมแล้วอันนี้เป็นประเด็นที่สองเลย สิ่งที่สองที่เราทำคือการท่องเที่ยวใน อี อี ซี อี ซี เนี่ยเราต้องประเทศไทยต้องการให้เป็นฮับ ของศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ ของเอเชียเลยนะครับ เราพยายามจะเดินไปจุดนั้นแต่ว่าเป็นความฝันที่อาจจะต้องพยายามหน่อยวันนี้มีหลายเรื่องที่เขาทำแล้วสำเร็จ การท่องเที่ยวที่กลุ่มของพวกเราเข้าไปศึกษานี่มีลักษณะเฉพาะ ไปสัมภาษณ์ ผู้บริหารระดับสูงหลายคนเขาจะเห็นว่าแนวคิดที่เขาจะเสนอออกมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สะท้อนหลายๆเรื่องในนั้นนะครับแล้วสุดท้ายก็คือกลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันดับแรกที่ทำกันเลยก็คือเรื่องของความมั่นคงเรื่องน้ำดื่ม ก็คือการนำเอาเทคโนโลยีด้าน ไอ โอ ที มาใช้ในการผลิตจ่ายน้ำซึ่งถือว่าสำคัญมากเพราะมันจะเกี่ยวตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำมาถึงผู้บริโภค นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ไปดูเขาดูต้นแบบการจัดดำเนินการเรื่องนี้ของคปน.การประปานครหลวง แล้วก็เรื่องที่สองที่กลุ่มวิทยาศาสตร์ทำก็คือเรื่อง การพัฒนาประเทศด้วยงานวิจัย สำคัญมากๆวันนี้เราทำวิจัยเยอะแยะไปหมดเป็นแสนๆเรื่องต่อปีหลายหมื่นเรื่อง
ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วนี่ไม่ได้นำมาขยายผลต่อ การจดลิขสิทธิ์ต่ำที่สุด ในบรรดาประเทศใน กลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ ด้วยกันในในอาเซียนเนี่ยที่เขาลีดลีดเนี่ยเราก็น้อยที่สุดคนจดส่วนใหญ่ในประเทศไทยคือคนต่างประเทศบริษัทต่างประเทศ วันนี้ต้องเปลี่ยนละ นะครับ ทำวิจัยเยอะแยะความรู้เยอะแยะแต่เดินหน้าไม่ได้มันจะเข้าข่ายความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเพราะเราต้องเปลี่ยนเราต้อง
ครับ
act now นะอันนี้คือคือคือผมเรียนคร่าวๆว่า นี่คือสิ่งที่เราจะนำเสนอในปีนี้
ครับ
รายละเอียดคงไม่พูดละวันนี้
ครับ
นะประชาสัมพันธ์ไปก่อนไปฟังกันในวันที่สิบเก้า
ครับผม
ช่วงเช้า
ครับ
นะครับนะ
ครับ คุณผู้ชมครับผมหวังว่าวันนี้คุณผู้ชมทุกท่านคงได้รับสาระความรู้อย่างมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานคุณภาพที่ทรงคุณค่ายิ่งจากผู้ช่วยผู้อำนวยการหลักสูตรฝ่ายวิชาการหลักสูตร เอส เอ็ม แอล พลโทนพดล มังคละทนวันนี้เวลา ของรายการคิดเพื่อชาติหมดลงแล้วกับผมต้องขอขอบคุณพลโทนพดล มังคละทน ผู้ช่วยผู้อำนวยการหลักสูตร ฝ่ายวิชาการ หลักสูตร เอส เอ็ม แอล ที่ได้กรุณาให้เกียรติกับทางรายการมาให้สาระความรู้แนวคิดประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 และรับชมย้อนหลังได้ทางโซเชียลมีเดียของทางสถานีครับ วันนี้กับผมรองศาสตราจารย์ดรปิยบุตรวานิชพงษ์พันธ์และพลโทนพดล มังคละทน ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ